สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาบุกฟาร์มหอยนางรมที่ญี่ปุ่นค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
わあ、すごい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 。綺麗だね、魚いるよ。
น้ำทะเลใสสะอาดจนเห็นตัวปลาเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะ
わあ、すごいすごいすごい。いっぱいいるぞ、これ。
นี่ก็เป็นบรรยากาศของ
よろしくお願いします。
ฟาร์มหอยนางรมนะคะ
すごいな、これ。
หอยนางรมเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆตัวใหญ่
こんにちは。すいません。やっと着いた。やっと着いてきました。わ、すごいすごい。撮っていいよ。撮っていいよ。すごいですね。
เจ้าของฟาร์มใจดีอัธยาศัยดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่ารักมากๆค่ะ ทั้งหมดนี่เป็นหอยนางรมหมดเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ น้ำทะเลก็ใสสะอาด
はい、あの、なんか、なんだっけ。
はい。
ホタテに似たなっていうでしょ。
มีหอยเชลล์ด้วยค่ะเพื่อนๆ หอยเชลล์สดๆด้วยค่ะ กำลังอ้าปากงับงับงับอยู่นะคะ เจ้าของฟาร์มก็อธิบายว่าเราต้องใส่นู่นใส่นี่มันถึงจะอร่อยนะคะ เวลาย่างนะคะ เจ้าของฟาร์มน่ารักมากค่ะเพื่อนๆ
うん、あの、バーベキューで召し上がっていただくと、それから、あの、蒸し器で蒸していただくと、あの、大根おろしとお客さんの前札ポン酢で。あの、もうね、でも、何にもつけなくて、この五箇島の塩甘さだけでも、もう十分に美味しい。
สนใจรับสักกี่ตัวดีคะเพื่อนๆ
うーん。
หอยนางรมสดๆตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
今ビデオ撮ってます。あ、すごいね。おー、そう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 。
นี่ค่ะเพื่อนๆที่เราได้มานะคะ ก็มีหอยเชลล์ หอยนางรมตัวใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะย่างค่ะ
このオイスターは OK です。